สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้ มาเดินเที่ยวสวนหลวงรเก้า เดินมาสะดุดตาต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะแผ่กิ่งก้านสาขาต้นใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าคือต้นอะไรนะครับ เขาคือต้นก้านเหลือง ต้นก้านเหลืองนะครับ ดูต้นนี้ รากระบบรากนี่แข็งแรงมากนะครับ ระบบราก แล้วก็ลำต้นก็ใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมไกลๆนะครับผม นี่ครับ รากแผ่กิ่งก้านสาขา ลำต้นใหญ่ ใบดกหนา กิ่งก้านแข็งแรงนะครับ ต้นสูง มองมาไกลๆคิดว่ายางนาแต่ไม่ใช่นะครับ มันคือต้นก้านเหลือง ต้นใหญ่มาก นะครับลำต้นก็ คนโอบนะครับ เนี่ยเกือบสองคนโอบนะฮะ ใหญ่มาก ต้นนี้คงไม่ใช่ขุดล้อมมานะครับน่าจะเป็น ปลูก หรือมันเกิดอยู่แถวนี้ก็ไม่ทราบ นะครับ ต้นก้านเหลืองนะครับสวยงามครับผม